รหัสป่า เทวดาสัมภเวสีพี่ในต้นไม้ รหัสป่าสัมภเวสี และรูปเทวดาชอบอยู่ต้นไม้แบบไหนมันเป็นเรื่องธรรมดาที่หากคุณอยากเอาชีวิตให้รอดในป่าคุณ ก็ต้องเรียนรู้กฎของป่าต้องบอกไว้ก่อนว่า ทุกที่มีเจ้าของและเจ้าที่ทุกตนมีกฎของตัวเองถ้าคุณได้ย่างกรายเข้าไปในพื้นที่ของป่าแล้ว คุณก็ต้องปฏิบัติตามกฎของป่านั้นมิเช่นนั้น คุณอาจต้องจ่ายค่าปรับของการผิดกฎป่านี้ ด้วยชีวิตแล้ว ต้นไม้แบบไหนล่ะที่อาจมีสิ่งเร้นลับแฝงอยู่ และถ้าคุณโชคดีคุณก็จะถูกรบกวนการนอนไปจนตลอดทั้งคืนคุณอาจเสียสติหรือไม่ได้ตื่นขึ้นมาอีกเลยก็อาจเป็นได้นะหรืออาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยก็ได้ก็ไม่มีอะไรที่แน่นอน ผมไม่อยากให้คุณคิดเข้าข้างตัวเองว่าในโลกใบนี้ไม่มีสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติซุกซ่อนอยู่โดยเฉพาะ พยันยิ่งในป่าต้นไม้ที่มีกลิ่น เช่นที่ลำต้นมีกลิ่น ที่เปลือกมีกลิ่น หรือส่วนใดๆของลำต้นและใบมีกลิ่น ตามพุทธประวัติแล้ว จะมีรูปเทวดาอาศัยอยู่ต้นไม้ที่ลำต้นหงิกงอปูโปน หรือมีรูปร่างผิดไปจากธรรมชาติอย่างชัดเจน ต้นไม้ที่มีอายุมาก หรือต้นไม้บางชนิด เช่นตะเคียนมะขาม ต้นโพต้นไทรต้นไม้ที่โคนต้นเป็นกลีบ หรือมีโพรงอยู่บริเวณลำต้นต้นไม้ที่มีรากอากาศ ห้อยระย้าลงมาเป็นจำนวนมาก หรือต้นไม้ที่มีรากโผล่พ้นจากพื้นดิน รอบลำต้นต้นไม้ลักษณะนี้โบราณว่ามีสัมภเวสีหรือรุกขเทวดาสิงสถิตอยู่จึงไม่ควร ใช้เป็นที่พักแรมสำหรับการเดินป่าทั่วๆไป เพราะมันอาจทำให้คุณมีประสบการณ์หลอนๆ ให้จดจำ แต่ถ้าจำเป็นต้องนอน ก็อย่าทำอะไร ที่ไม่ควรทำเช่นการขับถ่ายของเสียลงบริเวณโคนต้นการพูดจาอย่างคึกคะนองการท้าทาย และการลองของเป็นต้นแล้ว ต้นไม้แบบไหนที่คุณจะไม่เลือกหลับนอนพักแรม ลองบอกมาหน่อย รหัสป่า รหัสป่า เทวดาสัมภเวสีพี่ในต้นไม้ รหัสป่าสัมภเวสี และรูปเทวดาชอบอยู่ต้นไม้แบบไหนมันเป็นเรื่องธรรมดาที่หากคุณอยากเอาชีวิตให้รอดในป่าคุณ ก็ต้องเรียนรู้กฎของป่าต้องบอกไว้ก่อนว่า ทุกที่มีเจ้าของและเจ้าที่ทุกตนมีกฎของตัวเองถ้าคุณได้ย่างกรายเข้าไปในพื้นที่ของป่าแล้ว คุณก็ต้องปฏิบัติตามกฎของป่านั้นมิเช่นนั้น คุณอาจต้องจ่ายค่าปรับของการผิดกฎป่านี้ ด้วยชีวิตแล้ว ต้นไม้แบบไหนล่ะที่อาจมีสิ่งเร้นลับแฝงอยู่ และถ้าคุณโชคดีคุณก็จะถูกรบกวนการนอนไปจนตลอดทั้งคืนคุณอาจเสียสติหรือไม่ได้ตื่นขึ้นมาอีกเลยก็อาจเป็นได้นะหรืออาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยก็ได้ก็ไม่มีอะไรที่แน่นอน ผมไม่อยากให้คุณคิดเข้าข้างตัวเองว่าในโลกใบนี้ไม่มีสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติซุกซ่อนอยู่โดยเฉพาะ พยันยิ่งในป่าต้นไม้ที่มีกลิ่น เช่นที่ลำต้นมีกลิ่น ที่เปลือกมีกลิ่น หรือส่วนใดๆของลำต้นและใบมีกลิ่น ตามพุทธประวัติ